สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ทองคำนะครับชอบความไม่แน่นอนและความไม่มีเสถียรภาพนะครับนะในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับมันจึงถูกมองว่าเป็นหลุมหลบภัยในประวัติศาสตร์โลกนะครับเมื่อย้อนกลับไปยาวนานหลายพันปีคือทองคำเนี่ยมันผ่านร้อนผ่านหนาวนะทั้งเรื่องราวทางการเมืองสังคมเศรษฐกิจการเงินนะการต่อสู้กันแม้แต่การศึกสงครามมีการล้มตายกันเนี่ยนะทองคำ ก็ เป็นที่ต้องการของคนนะมันผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายพันปีนะเขาเรียกว่ามันเป็นหลุมหลบภัยเป็น safe haven นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีบางท่านนะที่ติดตามช่องผมก็อยากทราบราคาทองคำนะแล้วก็รอจังหวะเข้าซื้อบางท่านก็ถามว่าราคามันจะร่วงไหมช่วงนี้ต่ำถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ นะครับผมก็ได้ทำคลิปตอบไปแล้วนะถ้าท่านยังไม่ได้รับชมก็ลองย้อนดู ล่าสุดก็มีผู้ถามมาอีกนะครับว่าราคาทองคำมีสิทธิ์จะแตะ หนึ่งพันหกร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ไหมนะก็ต้องบอกว่า ถ้าไม่มีเหตุปัจจัยรุนแรงนะจนกระทั่งเกิดฟองสบู่แตกนะเกิดการ crash ของตลาดเนี่ย ก็ยังไม่เห็นเหตุผลนะครับว่าราคาทองคำเนี่ยนะมันจะต้องต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ แต่ถ้ามันมีข่าวของเจ้าไวรัสกลายพันธุ์เนี่ยนะที่มันกดดันเศรษฐกิจมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยก็จะเป็นไปได้ว่า เราจะเห็นการแกว่งตัวของราคาทองคำคล้ายๆกับช่วงมีนาคมปีที่แล้ว สองพันยี่สิบ ที่มีการแกว่งตัวรุนแรงนะจะอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อออนนะแกว่งกว้างๆนะครับเพราะว่ามันมีความไม่แน่นอนสูงนะมันมี ความไม่มีเสถียรภาพสูงนะครับเพราะเราต้องดูประวัติศาสตร์นะครับราคาทองคำเนี่ยนะหน้าที่ของมันก็คือ preserve wealth protect wealth คือมันช่วยเก็บรักษาความมั่งคั่งของคนเรา นะเราเห็นราคาทองคำเนี่ยนะก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เนี่ยมันอยู่แค่ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์นะจนถ้ามันเกิดวิกฤตที่เรียกว่า Great Depression ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า แล้วประธานาธิบดีแฟรงคลิน รูสเวลต์นะก็ทำการยึดทองคำนะเขาเรียกว่า Gold Confiscation นะในประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม นะครับ นะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยราคาทองคำก็ขึ้นมาเป็น สามสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับแล้วต่อมาอีกนะหลายสิบปีฮะจนกระทั่งไปถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับราคาทองคำก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์มาตลอดนะหน้าที่ของมันคือมัน back เงินกระดาษ นะมันผูกติดกับเงินดอลลาร์นั่นเอง จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับประธานาธิบดีนิกสันก็ได้ประกาศยกเลิกการผูกติดทองคำกับดอลลาร์นะครับทำให้ราคาทองคำมันพุ่งขึ้นไปถึง แปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ แล้วก็มาถึงทุกวันนี้นะมาถึง หนึ่งพันเแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย ขึ้นไปทำสูงสุด สองพันเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ในช่วงสิงหาคมปีที่แล้ว สองพันยี่สิบ นะฮะ มันทองคำเนี่ยมันจะชอบสภาวะ ที่มีความไม่แน่นอนสูง สภาวะที่มันไม่มีเสถียรภาพนะ เพราะฉะนั้นการเกิดไวรัสกลายพันธุ์นะครับ เอ่อ เจ้าโอมิครอนเนี่ยนะ ซึ่ง ตามรายงานข่าวนะก็พูดถึงการกลายพันธุ์หลายจุดหลายตำแหน่งในสไปค์โปรตีนนะโปรตีนหนามนะฮะ สามสิบสอง จุด รวมถึงตำแหน่งอื่นๆอีกนะประมาณ ห้าสิบ จุดนะทำให้นักวิทยาศาสตร์การแพทย์คาดการณ์ถึงความสามารถของมันในการปรับตัว นะจะแพร่ระบาดได้รวดเร็วนะครับอาจจะมีความรุนแรงหรือไม่ รวมถึงมันจะดื้อนะต้านทานต่อวัคซีนทำให้ประสิทธิผลของวัคซีนเนี่ยลดต่ำลงอย่างไรเนี่ยคือยังเป็นความไม่แน่นอนอยู่สูง นะขณะที่รอความไม่แน่นอนอยู่สูงเนี่ยประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือบรรยากาศของความไม่แน่นอนนะจึงทำให้ดูเหมือนทิศทางราคาทองคำเนี่ยนะยังน่าสนใจอยู่นะเพราะฉะนั้นถ้าผมดูอย่างนี้แล้วเนี่ยนะมันความคลุมเครือมันมีโอกาสที่ราคาทองคำนะที่จะต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ยมันยากนะครับ เว้นไว้แต่ว่า นะมันเกิดลักษณะที่ว่าพอมันมีผลออกมานะในทางลบมากๆนะเช่นเจ้าโอมิครอนนี่นะมันหลบหลีกภูมิคุ้มกันได้มันมีความรุนแรงแพร่ระบาดได้เร็วอย่างเงี้ย นะมันจะกดดันให้ภาวะเศรษฐกิจไอ้ตลาดการเงินนะฟองสบู่เนี่ยมันแตกออกอย่างเงี้ยไม่แน่ ราคาทองคำอาจจะย่อต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย หรืออาจจะถึง หนึ่งพันหกร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้นะเขาเรียกตกหลุมอากาศ แต่ถ้าธรรมดาแล้วมันไม่มีเหตุการณ์ที่รุนแรงมากแต่มันมีความคลุมเครืออยู่ในขณะเนี้ยว่ามันจะเกิดลักษณะแบบไหน นะมันยังไม่ชัดเจนมีความไม่แน่นอนสูง นะภาวะนี้มันจะเป็นยังไงกดดันสภาวะเศรษฐกิจนะถึงขั้นที่มันจะถดถอยหรือเปล่าเพราะขนาด โกลแมนแซกเนี่ยนะยังคาดการณ์ฉากทัศน์ออกมาถึงสี่แบบเลยนะเป็นกรณีที่มันมีความ รุนแรงนะครับมากอย่างเงี้ยนะหรือว่ามีความ ปานกลางนะหรือว่ามันเป็นลักษณะว่าเป็นการเตือนที่ผิดพลาดนะหรือว่าเป็นบวกเนี่ยเขาก็มองออกมาเป็นฉากทัศน์แต่เขาก็ยังไม่คาดการณ์ออกมาอย่างชัดเจนในการปรับเปลี่ยนตัวเลขนะเขาก็รอข้อมูลจากนักวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เนี่ยนะมันความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะผมมองว่ามันยังเป็นบวกต่อทองคำนะเว้นไว้แต่ว่ามันชัดเจนละเช่นการแพร่ระบาดมันหนักขึ้นมากขึ้นนะครับคือผลมันออกมาละนะแล้วมันเป็นลบมากๆเนี่ยอาจจะดันให้ ปัญหาเศรษฐกิจปัญหาอะไรเงี้ยหนักหน่วงเข้าเข้าข่ายที่เรียกว่า ขาลงอย่างรุนแรงนะอาจจะดึงให้เศรษฐกิจ โลกเนี่ยไปถึงถดถอยอย่างเงี้ย นะเกิดการถดถอยซ้ำซ้อนเขาเรียกว่า double dip recession เกิดการถดถอยซ้ำซ้อนแบบเนี้ย ก็จะดึงนะให้ไอตัว ทองคำร่วงลงได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเกิดเขาเรียกฟองสบู่แตกนะเพราะฉะนั้นขณะนี้ผมดูเส้นทางเนี่ยความไม่แน่นอนมีอยู่สูงนะเงินเฟ้อก็ยังอยู่ในสภาวะสูงอยู่เศรษฐกิจถดถอยก็อาจจะกำลังมานะเขาต้องติดตามดูสถานการณ์เจ้าไวรัสกลายพันธุ์ตัวนี้โอมิครอน ว่ามันจะหนักหนาสาหัสมากน้อยเพียงไรนะหรือว่ามันมันไม่มีผลอะไรถ้าไม่มีผลอะไรเนี่ย เศรษฐกิจก็จะ เขาเรียกว่าชะลอตัวเฉยๆนะแต่ยังไม่ถูกแรงกดดันจากเศรษฐกิจถดถอยแต่ถ้ามันหนักอ่ะเขาก็จะมีมาตรการนโยบายในการจำกัดการเดินทางล็อกดาวน์อย่างเงี้ยมันจะกดดันนะทำให้มัน เอ่อเกิดฟองสบู่แตกได้นะครับเพราะฉะนั้นทิศทางทองคำในระยะนี้ผมถึงมองว่ามันเข้าข่ายที่สภาวะการต่างๆเนี่ยมันมีความไม่แน่นอนสูงแล้วก็ความไม่มีเสถียรภาพมันทองคำมันยังมันยังรักสถานการณ์แบบนี้อยู่มันชอบสถานการณ์แบบนี้อยู่ ก็จึงมองเห็นว่ามากสุดของมันเนี่ยอาจจะแกว่งตัว นะอยู่ในกรอบประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ แล้วต่อออนนะแกว่งตัวมากๆนะหรือว่าถ้ามันเกิดเศรษฐกิจที่มันจะถดถอยจริงๆอย่างโอมิครอนเนี่ยนะนักลงทุนก็จะไม่ปล่อยเหมือนช่วงมีนาคมปี สองพันยี่สิบ นะลองติดตามดูแล้วกันนะครับ แต่เว้นไว้แต่ว่ามันเกิดการฟองสบู่แตกอ่ะ นะมันดึงทรัพย์สินทั้งหมดลงมาเลยอย่างนั้นมีสิทธิ์นะต่ำย่อถึงอาจจะ หนึ่งพันหกร้อย ดอลลาร์ต่อออนก็ได้ตกหลุมอากาศนั่นเองนะครับ เราท่านที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่มนะครับอาจารย์เสก ห้าจุดศูนย์ ซึ่งเป็นกลุ่มปิดเป็นการพูดคุยทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับผ่านแอปพลิเคชัน Whoop Meeting นะในช่วงบ่ายวันอาทิตย์ประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสามท่านก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรโดยการส่งชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพของท่านเข้ามานะส่งมาทางอีเมล address ผมนะครับอาจารย์เสกสิทธิ์ แอท จีเมล ดอท คอม ผมจะนำอีเมลของท่านไปสมัครอีเมลกลุ่มนะซึ่งผมจะจัดส่ง Meeting ไอ ดี กับ Meeting Password นะไปท่านก่อนการประชุม Whoop Meeting อ่ะ นะสิบห้านาทีนะครับ เมื่อท่านได้รับแล้วท่านก็สามารถเข้านะฟังได้นะครับก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแต่ท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนชุมชนช่องผมอ่ะ เหมือนกับร่วมกันทำบุญอ่ะนะร่วมกันสร้างชุมชนให้เข้มแข็งนะท่านก็สามารถนะ ร่วมสมทบทุนนะครับเข้ามาที่บัญชีผมได้นะครับตามอัธยาศัยนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ร่วมสนับสนุนนะครับการเติบโตของชุมชนผมขอขอบคุณทุกไลค์แชร์กดติดตามสู่ช่องอาจารย์เสกเสมอมานะครับขอให้ฟังพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับ ของทำมาไว้ป้องกันตัวเองนั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ